<laughs> ก็ทำอะไรกัน <laughs> มือปีปีอ่ะบ่ลุกออกจากเทือน่ะมือน่ะมือน่ะ
อ่าอีกสักครู่นะคะสักครู่ก่อนกลับนะคะเดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่จ้า
ใจสวย
วันนี้มาในชุด
ใจสวยลูก
อาหมวยนะคะ
ใจสวย ใจสวยยัง
อาหมวยจะไปกินเลี้ยงงานวันเกิดน้องมิ่ง เพื่อนๆไปหมดแล้ววะปันเนี่ย ข้าตาสวยอยู่
อืม เอาตีล่างแล้ว ล่างยังไหวแท้ว่า
ไปถึงทางโค้งแล้ว น้องช้างคงจะเยอะนะคะ งานไม่ใหญ่แน่นะวี เพิ่นบอกว่างานบ่ใหญ่ค่ะ งานบ่ใหญ่ผวน โบยงานบ่ใหญ่แต่ว่าสร้างเต็มทางพี่น้อง เจ้ตัวนี้ ขึ้นขี้เอาขึ้นขี้เอา โน่โน่ได้นั่นโน่โน่เต้นยอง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 อยู่นั่น โอ้ใส่เกียร์เลย ใส่เกียร์เลย ไปหน่อยนะเจ เจเอ้ยเจ โอ้โห เขาบอกว่าช้างไม่เยอะ <laughs> เฮ้ยเขามีครูอยู่ตัวนี้ โอ้จวดเลยวะ มาหอดจังได้จวดไปหาผู้บ่าวเอาโหลดวะนี่แม่โอ้ย สายจวดตัวนี้ ไอ อาตีอาตี อาตีบัว อาหมวย ไม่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  <laughs> โอ้ย
ไม่ได้นัดเลย มาจากหมองเดียวกันบนชุดนี่
คู่เนาะแมนค่ะมาจากหมองเดียวกันมาจากแม่ เอฟ ซี อุ้ยคู่เขาจริงๆแหละเขาใส่มาเหมือนกันเลย
มาแต่งงานในงานนี้เลย
ใช่แล้วเราจะมาจดทะเบียนกัน
จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ค่าแต่งงานจ่ายเงินมา
<laughs> ได้ยินบ่ค่ะแม่แม่ อันผู้บ่าวเอิญเอาการสินสอดแล้ว
สินสอดแล้วผู้บ่าว
พอท่านที่ได้นอนน้ำกันอยู่เอิญเอาการสินสอดแล้ว โอ้พี่อรไทยตอนนี้ โอ้น้องช้างมาเยอะนะคะไม่รู้ว่าเชือกไหนเป็นเชือกไหนบ้างเฮ้ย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 ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้เลยเนาะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย พวน ดมดมดม <laughs> เฮ้ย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 คึกแห้งคึกแห้งเฮ้ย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  <laughs> เฮ้ยมือนี่สีม่วงตัวมือนี่สีม่วง อ่ะ ใส่ถูกวันด้วยสีม่วงนะหนูโน กาแฟออกมากาแฟ <laughs> สาวอ้อยก็มา เจ๊ของเรา อุ้มบุญบ่หันมาบ่คือบ่เห็นอุ้มบุญ เดี๋ยวอยู่กับพี่อรไทย โอ้จอยจอยเพิ่นอยู่กับพี่เพิ่น อืม ย่ำให้กินและบ่อยากเดี๋ยวบัดยามจังนึงละ สิพากลับละกินดีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปก่อน
ว่านี่อาศัยใส่แต่เสียงแหน
สร้างหลายแห้งยังมา บ่บ่คิดว่าสิหลายปานนี้
น้ำกินบ่อยาก
คุณ
บ่หลายจังได๋งานช้าง
อย่าหยอก หยอกแต่อันพี่อัน
อีหยังล่ะเธอนี่ก็ได้ โอ้เห็นว่ากะหาบอกให้เวลานั้นเวลานี้ก็หาบอกให้ได้ลุกก่อนน้ำแน่ก็จะสิมาสวนเถอะแล้ว
<laughs> ดูดู โมเม
กินยากินยาอัน
ฮักฮักฮักแน่เนาะ
ทางทางสถาบัน
ฮักอิหยังก่อฮักฮักอิหยังเพลงเขาน่ะแม่
โปรโมทให้อย่างเดียวครับช่วงนี้
อิหยังดอกจำบ่ได้ล่ะ
เฮ้ยผู้บ่าวตัวนั้น
ลูกสาวแม่เพนนี่เขาดิ่งดิ่งมาหาหนุ่ม
อย่าจกปากกันอย่าจกปากกันกินยา
พี่พายโชคชัยเลยนะคะแม่เพนเขาไม่ไปไหนนะ
นั่นพี่อรไทยเพิ่นก็กอดเอากันดีโพด เสียงผู้ใดห้อง
จอย
<laughs>
จอยบอก
ห้องหยังละจอย
โชคชัยเลยนะใช่ค่ะแม่เพนโชคชัยเลยค่ะมาเจอพี่พายโชคชัยนะคะมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะแม่เพนไม่ไปไหนค่ะไม่ไปไหน
เดี๋ยวเราดูเจ้าของวันเกิด โอ้เจ้าของวันเกิดค่ะจองถังไอศครีมเลยค่ะเจ้าของวันเกิดค่ะ อ่าเรามีไอศครีมด้วยนะคะ โรงทานไอศครีม อันนี้ชุดที่ชุดที่สามชุดที่สี่แล้วค่ะนี่ ชุดน้องมิ่งนะคะ ชุดที่สี่แล้วนะคะ
คือเขาเดินมาเขาเห็นเราก็เขาพาลูกสาวเดินมาเลยนะคะไม่เป็นเลยนะคะ ไม่กล้าไปด้านในเนาะแม่ๆเพราะว่าพื้นที่แบบว่า เอ่อ แคบเหลือเกินนะคะแม่แม่แคบเหลือเกิน
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เพิ่น
แคบเหลือเกินค่ะแม่แม่ โอ้นี่นะคะคือเจ้าของงานมัน
น้องๆมาเยอะนะคะ
น้องนิ่มน้องนิ่มโอ้ยจ้าเอ๋
เบิ่งอัน อีหยังก่ออันพี่ตู่เพิ่นนอนเฝ้า น้องมิ่งไว้ไหม เค้กนะคะก็จะเป็นเอ่อไอศครีมขนมโค้กนะคะแล้วก็ผลไม้นะคะเค้ก เค้กเต้ามิ่งนะคะ หิวแล้วมิ่งว่า หิวแล้วหิวแล้วขนมโคก ของโปรดผมผมหิวแล้ว
เกิดเพื่อนคนที่ลุยแล้วค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ซีก็มานะคะร่วม Happy Birthday ให้น้องมิ่งนะคะ
แก้วเขาว่ามาก่อนหมู่เลยติ <laughs> แก้วมาเปิดงานค่ะ <laughs> เปิดงานยัง <laughs> ตัดริบบิ้นให้เขาละบ่ <laughs> พี่นพบ่ได้มาแม่นบ่ โอ้ โอ้แก้วมาผู้เดียวอันผู้คุ้มเพิ่นตั้งสามสี่คนนะคะ ไปเนาะแก้วเนาะแก้วเนาะ แก้วคนเก่ง สาวอุ้ม โอ้ยพุ่นน้องน้ำมนต์ค่ะชุดเขียวพุ่นเห็นแต่ชุดพุ่นมองบ่เห็นหอดตัวสร้าง นี่ น้องกะละมังนะคะ แม่นพอเพิ่นบ่นั่นสีดอมีโชคบ่ โอ้สีดอมีโชคนะคะพ่อเพิ่นกับมาค่ะ น้องๆมาเยอะนะคะมาเยอะ พี่บุญคองพี่บุ๋มบิ๋มผู้บ่าวบัวเราไม่ได้นัดกันใส่นะคะ <laughs> เรามารอเป่าเค้กนะคะเป่าเค้ก อรไทย โอ้ยบุญชูกับอันท้องเพชรนี่บ่ห่างกันเลยเนาะแน่แน่เห็นน้องละตอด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 ไปแล้ว
นะคะคณะของอ่า
สิไปเป่าเค้กนะเขาติคะอุ้ม
อยู่นู่นอ่าครูเปิ้ลครูสนครูเผานะคะอ่า ทีมเซนเซนะคะขอบคุณ
เมจ๋า
อ่า หนุ่มข้างบ้านเรานะคะอ่าพี่ทองเพชรนะคะพี่ทองเพชรพี่บุญชูเก้านิ้วครึ่งนะคะ
ตูดใหญ่ ตูดใหญ่มาเร็ว
เก้านิ้วครึ่ง
ตูดใหญ่มาเร็ว
ข้างบ้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แฟนสาวของแฟนสาวของมิ่งนะคะ มีพี่แก้วตานะ แล้วก็แฟนมโนอ่าพี่อุ้มบุญนะคะ พี่ชายก็มานะคะ พี่จ่อยก็มานะอ่าส่วนอ่าน้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์คนสวยก็มาอ่าน้องน้ำมนต์คนสวยก็มา พี่นาโน
หิวแล้วมิ่งบอกหิวแล้ว
เฮียบัวก็มานะเฮียบัว เฮียบัวพี่โมเมจ๋านะแล้วคณะคณะพี่ๆที่โรงเรียนนะคะพี่ทองคำนะคะ
ว้าว ขนมเค้กอ่ะน่ากินจังเลย
ครูทองคำ พี่แอนนา
นี่เดี๋ยว
พี่เลิฟพี่เลิศ
เอาซีรั่มเอากันแดดไปด้วยนะ
พี่ดาว
โอเคค่ะ
เฮียดาวเฮียดาว
เออทำไมมันอยู่กับแม่วันนะ
ขอบคุณทุกทุกเลือดเลยนะคะ
ไม่ไม่มีอันเดียวเหรอ ไม่มีอันเดียวเหรอ
อ่าเริ่มยังเริ่ม
<coughs> ไม่มีอันเดียวตี
แมน ยัง
เพลงมา
นะ แม่แตนเธอพูดไม่ถูกใจฉันเลยอ่ะ
<laughs> ไม่
ให้แม่หนึ่งพูดเลยให้แม่หนึ่งพูดเลยค่ะแม่หนึ่งเอาเอาให้ให้แม่หนึ่งเธอพูด
มาแม่
เอาแม่หนึ่งพูด เออ
เอาใส่ลูกสาวเฮา
ค่ะเริ่มเลยค่ะ ขอให้เอ่อควานช้างดูแลช้างใหญ่ด้วยนะคะ คือ
หัวเสียว
คือไม่แพ้หวาดเสียวค่ะ กูวิ่งไม่ทัน อ่า พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มอ่า
โอ้
Happy Birthday ให้น้องมิ่งเลยนะคะ
มาเป่าเค้กพูนพี่ปี
รอรอพี่ปีไหมพี่ปีอยู่ไหน
พี่ปีมาแล้วค่ะพ่อไป
อ่า พี่ปีมาแล้ว
พ่อไปทำธุระอยู่
เอาใครยังไม่มายกมือขึ้น
เออใครยังไม่มายกมือขึ้น
ใครยังไม่มายกมือขึ้นคะใครจะเป็นต้นเสียง
แม่หนึ่ง
นะโมพอปอยู่
น้ำมอพอไปอยู่
แมน
ก็เป็นยัง
อ่าจะเป่าเค้กแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวอุ้มแม่เฮ้ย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 
สวยมีรางวัล
เออสาวอุ้มกวนหน้าห้านแล้วพี่น้อง Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เชิดเชิดเชิดเฮ้ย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 เอ้ยสาวปีต้องได้อยู่หน้าค่ะ <laughs> พ่อน่ะเจ้าภาพแม่เอ้ยระวังเพชรเจ้าหายนะอยู่ใกล้ลูกสาวข่อย
อ้าวแข่งกันลูกแข่งแข่ง Happy Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to
เออพี่บัวแม่
สู้โรงเรียนเอาโรงเรียนสู้สู้โรงเรียนสู้สู้อ่าพี่ดาวอ่าอ่าเอาเต้นเลยเอาผ้าหลุด
ลูกสาวข่อยเต้นจนพาเหี้ยข้างนึงแล้วนั่น
ผ้าหลุดอ่ะ
<laughs>
ไม่พี่พีนี่พ่ออยากลงมาเต้นค่ะ
พ่อน่ะคึกกว่าลูกแล้ว เอาคือเบรกกระตันหันวะ <laughs> เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่บัวน้ำมนต์หน่อย
เอาเอาพี่ดาอ่ะอ่ะอ่ะ ลอยลอย
ขึ้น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 ไปรอนั่นหน้าห้าง
โอ้ แม่อีทบอกจะไปรำหน้าห้านแล้ว วัดอ่ะ เอ้ย <laughs>
ได้เลยนะคะ แม่กรกนกสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจบงานแล้วนะคะ จะมีรางวัลให้ทุกเชือกเลยนะคะ ให้น้องๆเป็นสินน้ำใจจาก
เอาเอาคือสินอนแล้ว
น้ำมนต์นะ เออเออเออเนี่ยตัวเล็กเก่งนะเห็นไหม
<laughs> เย้ Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับครับแล้วลูกครับเร็วครับรอครับรอ
อ่ะลูกครับเร็วครับเร็ว
ครับรอ
ครับเร็ว
เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆเด้อ
พอแล้วพอเป่าแล้ว
เป่ายัง
อ่าเป่าแล้ว
เป่าแล้วเหรอ
อ่าเป่าแล้วเทียนไม่มี
เทียนยังไม่ได้ปักเลย
โอ้ยเราจะ
โอ้ย เป่าแล้ววสันเทียนหอดประท่านได้ออกจากกล่อง
ไปไปไป
ท่านประธานท่านประธาน
ท่านประธานตื่นเต้นมาก
ท่านประธาน
เทียนยังไม่ได้ออกจากกล่องเลยเป่าแล้ววสัน
อุตส่าห์ไปเต้นหมดแรงรอบแล้วเนี่ยโอ้ท่านประธาน
ไม่ติดไม่ติด
เอาคนไม่มีไฟนะเนี่ยแม่เหมียว
มีไฟไหมคะ นั่นนี่คุณครูนี่คุณครู
วิ่งมาลูกมา
เป่าเป่า
เร็วเร็วเร็ว
เป่าพูดพูดเป่า
เป่าเป่า เป่า
เป่าแห้ง
เย้
เป่าอีกเป่าอีก แล้วสิกินเนี่ยตัวมันจะกินเนี่ย
เป่าลูกเป่า
เย้
อีกอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งสามปี
เอาสามขวด
สามปีสามดอก
เอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
แค่สามขวด
สามปีสามดอก
โอ้
กินได้กินได้
อ่ะ
เอาได้น้องกินยังไง
เอาแบ่งเลย
เอาแบ่งแบ่งแบ่งให้จังไดล่ะ
อายกขาด ยกขาดยกขาดเอา
เอา เอาขาไปกลุ่มนี้กันตา
เช็ดออกเอาเช็ดออกยกขาดไป
ตา
ต่อ
ไปกลุ่มนี้ก้อนนี่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เลยเจ้าภาพแหม
ลมลมปากปากก็จริง
เจ้าภาพกินแบบฟินมากเลย
ทางนี้ลงไปทางหุ่นฝั่งนี้
เอาแล้วลุ่มแล้วทั้งคุณเออ <laughs> เอาเอาผู้ใดมือใหญ่ผู้นั้นได้กินหลายเออ เออ เอา เอาเอา ลุมกันแล้วนะคะ แซ่บบ๊อบโอ้ปียะยกถาดปี เอ้ยเจ้าภาพมันลุ่มน้ำเขาแล้วบัดนี้เจ้าภาพบอกขอแจมด้วยคน เอ้ย <laughs> ก็ทำอะไรกัน <laughs> มือปีปีอ่ะบ่ลุกออกจากเทือน่ะมือน่ะมือน่ะ
อ่าอีกสักครู่นะคะสักครู่ก่อนกลับนะคะเดี๋ยวก็
โอ้ยประธาน
มีรางวัลมีของฝากนะคะมีอาหาร
<laughs> บอ หมดแล้ว
ป้านะคะป้าน้องช้างทุกเชือกจะต้องได้คะแนนจากแม่แม่ทุกเชือกแล้วก็ทุกเชือกก็จะมีผลไม้ก็คือมีมันแก้วหนึ่งถุง
มันหมดแล้วลุงมันหมดแล้ว
มี อ่ามีอะไรบ้างมีมันแก้วมีสับปะรด
อย่าไปแย่งกะละมังของน้องกะละมังเด้อนั่น
อ่า ของคนก็มีนะ ของคนก็มีขนมจีนข้าวต้มมัด
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ
กลับไปก็มีของ